เห็ด น้องมาหอดบ้านหมู่เพิ่นกับพามาหายางปลาเห็ดเผิ่งพี่น้องเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งเน่า อาจารย์มาย่างน้ำกัน ฝนก็ตกเด้อค่ะฝนตกกะกลางห่ม ทั้งฝนทั้งยุงเลย <laughs> ฝนกับยุงมาพร้อมกัน มาค่ะมาชมบรรยากาศเนี่ยยามฝนตกเอาฝนมานำ หมู่บอกว่าเอาฝนมานำมาสั่น ตรงสิตกโดดอยู่ได้เนี่ยฮะว่า เห็ดอัน
สร้างว่า
เห็ดขาลายหน่อย
มันมักเกิดอันนี้มันมีละเฮ็ดเนี่ย
เออแม่นอยู่
ถ้ากินมันก็ไม่กิน
มันอยู่ใต้ต้นสนได้หมอ
ถ้าใส่ต้นไม้ฝนฝนบ่ถือก็ถึง
เอ้ยน้องมาหาโมโมพามาเบิ่งหมากใหม่เก็บหมากใหม่
พี่น้อง
หมานี่ซื้อหมากยุตรอนนะคะภาษาอังกฤษเขาก็บ่ฮู้กันเนาะโมซื้อหยัง นี่ค่ะค่ะ ปลาโอ้ยเพิ่งจะได้มาเก็บ สุกเบิดแล้วเด้เนี่ยเนาะ ผลไม้ราคาแพงนะคะพี่น้อง ผลไม้ราคาแพง โอ้ยยุงก็มาพร้อมฝน เบิ่งเบิ่งบรรยากาศฝนตก เขาเห็นคนไทยเพิ่นเก็บอันที่เพิ่นมาเก็บอันขายเพิ่นเก็บปิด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 ใส่ปิดใส่ปิดใส่แม่
นี่แล้วเนี่ยเนี่ยมาอันนี้แล้ว
เพิ่นเก็บเร็วเร็วเออ เพิ่นเก็บเร็วเร็ว
ถ้ามันดกถ้ามันสุกพร้อมกันมันก็เด็ดง่ายหมู่
อืม
เด็ดปิดเอาปิดเอาอืมมันหลุดติดมือมาโหลด
ปิดเอาปิดเอารถดิ เขาเห็นอัน ตั้งขากล่องบ่ได้มันฝนตก เลยพาเก็บจังสิเด้อพี่น้องเอ้ย อืมหน่วยใหญ่ เฮ็ดแยม เพิ่นกลับไปเฮ็ดแยมกันเนาะแล้วก็เฮ็ดอันน้ำน้ำน้ำผลไม้ในน้ำหมู่เนาะ
เช้ามีพี่คนรู้จักเพิ่นถามซื้อห้าโลบอกว่าเขา
บ่
เขาเหลือไว้ใช้ เหลือไว้เฮ็ดอัน เอาน้ำเอาน้ำหวานมันผสมกับอันวอดก้าช่วงหน้าหนาว
โอ้
ใส่กินให้อุ่นอุ่นร่างกาย
อืมแม่น อืม แม่นเบิดเด้อเด้อค่ะพูนทางในพี่น้องมัน นะคะทางใน อัน ทางนี้ทางโซนสิไปทางเหนือนี่จะมีหมากแบบนี้เด้อค่ะแต่ว่าแถวสตอกโฮล์มบ่มี ผู้ใดก็อยากมาเก็บมาเก็บสตอกโฮล์มมันสตอกโฮล์มมันบ่มีคือเพิ่นแหม ผู้ใดเพิ่นก็อยากมาเก็บ ฝนตกก็บ่พากันอยู่เด้อพี่น้อง อันหมาอันนั้นล่ะ <laughs> เอาไปปิ้งบ่หมู่
เฮ็ด
ไปปิ้งตำแจ่วบ่เฮา โอ้ลืมเอาถุงให้น้องปอนเอาผักเขาในเฮือน โอ้เดี๋ยวเฮาโทรบอก
โอ้อันขามีหนอนบ่เอา
เห็ดค่ะพี่น้องโอ้ยเห็ดอันนั้น
เอาไปจุ่ม
เห็ดอันนี่เดี๋ยวนี้ดอกตุ่ม นี่ตุ่มตุ่ม เห็ดอันอหย่างกะบ้านเฮาเอิ้นหยังเหรอ เห็ดพูน่ะ ป้าดหลายแถวหมู่เฒ่า เห็ดพี่น้องเฒ่าทีมเบิด ต้องกางคันโฮมงำ <laughs> กางคันโฮมน้ำมันเปียก เห็ดก็เห็ดน้ำหมาก มาหอดกันลุยปลาต่อ หายางเล่น โอ้ยเฒ่ามันอัน มันได้ห่อนนะมันถือฝน พี่น้อง
ไข่ ไข่หนึงอ่ะ
บานเบิด บานเบิดบานเบิด มันอันเพิ่นห่อนเนาะผู้ผู้หัวหดข้างล่างเพิ่นยังคักพอ
โอ้เพิ่นอยากออก
เพิ่นห่อนแล้วเพิ่นมาได้ฝน โอ้ย พุ่นน่ะ บาน
ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง
อุ้ยเห็ดกอเห็ดกอบานเฮา สองไข่โมเห็ดอัน โอ้โอ้ลม โอ้ยอันนี้บ่งามเอาไข่นี่เนาะจะงาม เก็บเห็ดตากฝนน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง ริ่งกันทบก็ออกได้ละโมนี่
เป็นจังได
พี่เห็ดปวกฝรั่งที่ว่าเห็ดปวกฝรั่งน่ะนี่นี่นี่ นี่นี่เพื่อว่าเห็ดปวกฝรั่งนี่ ริ่งกันทบเควียดนิ่งนี่
ริมควิบลิง
แม่
ริมควิบลิง
ริ่งกันทบกับแม่น
อ๋อสองซื่อบ่โอเค
ซื้อ ซื้อในหนังสือ นี่ล่ะตำแจ้ว
อ๋อ แมนแมนนี่แล้วว่าสิสั่ง
นี่นี่นี่ดอกตุ่ม อู้พี่
เอาติ
อ้าวพี่กับพี่กับแม่พี่ เห็ดปวกฝรั่งไง แต่บ่ดอกบ่งามบ่โม
แซ่บๆเลยอย่าเอาอย่าเอามันบ่งาม
พี่ มีที่ดอกนี่งามอยู่นี่ไอ้บ่
เอาก็เอา
ฮะ
เยอะละซื่อ
<laughs> อากาศเขาโทรมานำดิ
เปียกเบิดแล้ว
โอ้หอดบัด เปียก
ไปแบบฝรั่งโดดไปแบบเปียก
พ่อใหญ่แซวซุมเฮาเด้ เห็นอันซุมเฮาคันหมมา ไปแบบฝรั่งโลดว่าซั่น
งูยางขึ้นมาพี่ ก็ขึ้นหน่อยแค่เล่นคลิปลิงนะ
เดี๋ยวก็มา
มันหลายแหม
มันขึ้นมันขึ้นเป็นหมู่เด้อตัวนี้เนาะ
มันแล้วมันคือเป็นม้วนแล้ว นี่ อุ้ย ในทักล่างสุดนะ
ป๊าด ยุงกับพ่อยุงเด้อพี่น้อง โอ้ยเลย บานเบิด เจอมีแต่ดอกบานๆ ไทยบ่ไทยบ่คักปานใด
ปลาที่สองได้ข้างล่างน่ะแต่มันบ่มี
ข้างข้าว อืม
บ่ขึ้นมาไอ้จักเทื่อ
ทั้งข้าโฮมทั้งข้านั่น
เฮ็ดเบื่อนี่เฮ็ดเบื่อนี่แดงนิดหน่อย
แม่น
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย <laughs> กระตาความ
คือสิได้หลายแท้เฮ็ดบัดนี้ ฮะ ว้า คือสิได้หาเมื่อเถอะเนาะบัดนี้เฮ็ด
หาเบิ่งแต่เห็ดนี่ล่ะเฮาก็เมื่อ
อืม
หาใหม่บ่ต้องนั่นดอก
เออ
โอ้ยบานเบิด
ยัง บานเบิดเนาะทำกันเนาะว่ามันสิทันมันนะ
แม่น นะบานเบิดเฮ็ดตูมบ่โม
จุ่มดอกเดียวเนี่ย นี่อันนี้ยังน้อยๆไม่ได้ใส่ถุงมือ
โอ้ยนั่นล่ะงามดอกงามดี
อืม เอาแต่เอาแต่ดอกมันขาบ่เอา
เฮาเก็บบ่ใส่ถุงมือดอกนี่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 หมู่นี่ โอ้ยงามงามงามแม่กับลูก <laughs> มากับแม่กับลูกหรือพี่กับน้องติ พี่น้องเอ้ยบานเบิด ค่ะ โอ้ย โอ้โอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่ง พี่น้อง ดอกตูมเฮาบ่ได้เอามานำแม่ลืม พี่ อืมโอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่งบานยุ่งหาม ยุ่งหามยุ่งหาม เนี่ยให้ดอกนิดหน่อย ดอกนี้หอยหอน้อหอยตาน่ารัก เนี่ย โอ้ยยุง อึบ
ป้านี่หลาย
โอ้ยตาหักตาหักค่ะตาหัก
มีถากหน่อยพร้อม รุดซ้ำ
เฮ็ดเฮ็ดก่อนเนี่ยแซ่บ อุ้ยตาสิอ่อน
ว่าสิออกไปทางถนนเต็มตะกร้าพอดี
<laughs>
ไปเอาโค้งปุ่นเฮ็ด
มันงามแท้ โอ้ยยุงวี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 
อันนี้ก็แม่นบ่มุก
แม่น
โอ้ยโอ้ยยุง โอ้ผุดผุดผุด
พูนทางทางพูนอู้ยดอกงาม อู้ยดอกใหญ่แท้พุ่นน่ะ ปาดขาเป็นขา ส่วน ผู้สาวสำหน่อย
นี่ก็งาม
งามเนาะโอ้ยตุ่มงาม เต็มตาแล้วจ้า หมากใหม่เอาหน่อยเดียวพากันหาเห็ด มากับฝนมากับฝนยุ่งกับพ่อยุ่ง ไปไปกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อกลับบ้านเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อไปไปกลับบ้านเฮาบ้าน
มันหาบ่ค่อยเห็นแต่ว่ามันเป็นเห็ดสงวนหั่นหรอก